ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
คลิปนี้ยายก็จะมาเมาส์ถึงซีรีส์ย้อนยุคกำลังภายใน ที่แววมาว่าน่าจะออนกันเร็วๆนี้แล้ว เรื่องนี้นะคะ สร้างมาจากนิยายดังระดับตำนานขึ้นหิ้งของอุนสุยอันค่ะ นั่นก็คือเรื่อง Heroes หรือที่คอนิยายรู้จักกันในชื่อ ดาบเสียดฟ้านั่นเอง โอ้โห แค่ชื่อเรื่องฟังแล้วก็ให้รู้สึกว่ามันจะต้องบูกันมันหยดติ๋งแน่นอน แล้วก็ได้พระเอกสุดหล่อนะคะ ที่แจ้งเกิดมาจากบทเตี้ยบอกกี้ในดาบมังกรหยก ซึ่งเป็นเรื่องแนวแนวเดียวกันค่ะ ก็คือเจิงซุ่นซีมารับบทนำค่ะ เข้าทีมากๆเลย ส่วนนางเอกนั้นก็คือสาวน้อยตาคม หยางเชาเย่ ที่ยายเนี่ยนะคะ ดันโดนน้องเขาตกมาจากรายการเรียลิตี้โชว์เมื่อปีก่อนโน้นนะคะ ที่ออกเดทคู่กันกับหงหมิงห้าวยายเนี่ยก็เลยยิ่งชอบใจใหญ่ค่ะ ยายน้องนะคะ สวยน่ารักจริงๆ เหมือนจะดื้อๆ แต่เอาจริงแล้วเป็นเด็กตรงไปตรงมา แล้วก็ใจสู้มากค่ะ ถูกจริตยายเลยอะและที่ยายแอบกรี๊ดสุดๆนะคะก็คือ พระรองตัวร้ายของเรื่อง รับบทโดยหลิวอีหนิงค่ะทุกคน สุดยอดนักร้องเพลงประกอบซีรีส์ที่ไม่ค่อยจะรับงานแสดงสักเท่าไหร่นะคะ แต่พอพ่อได้เล่นเท่านั้นแหละโอ้ยสาวๆ ตกหลุมรักกันเป็นแถวค่ะ ล่าสุดก็บทห้าวตูจากเรื่องสตรีหาญฉางเกอที่ยายเคยรีวิวไปกรี๊ดไปนั่นเองค่ะ ไปหาชมกันได้นะ เดี๋ยวยายจะใส่ลิงก์ไว้ให้ค่ะ ทีนี้มาว่ากันที่เนื้อเรื่องย่อๆกันบ้าง พระเอกของเรา หวังเสี่ยวสือ หรือเจ้าก้อนหินน้อย เด็กหนุ่มผู้มีจิตใจใส่ซื่อและโอบอ้อมอารี ผู้มีดาบโค้งคู่ใจนะคะ แล้วก็รอยยิ้มเป็นอาวุธ ได้ตัดสินใจลงจากเขาเพื่อออกผจญภัยในยุทธภพค่ะ โดยเขาหวังว่าจะได้สร้างชื่อระบือไกลในฐานะจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่ ระหว่างทางเขาก็ได้รู้จักกับเวินโหรสาวน้อยผู้ร่าเริงและกล้าหาญที่ฝีมือกระบี่อันเก่งกาจของนางนั้นก็ช่างตรงข้ามกับความละอ่อนของหน้าตาเสียเหลือเกิน และอีกหนึ่งคนสำคัญนะคะ ก็คือ ไปโฉเฟย จอมยุทธหนุ่มสุดหล่อผู้เย็นชาไร้หัวใจค่ะ ซึ่งตามต้นฉบับนิยายนั้น เรียกได้ว่าสุดโหดอีกด้วยนะคะ แล้วก็ร้ายมากๆอีกด้วย โอ้ยตายแล้ว หรือว่านี่จะคือหลัวชั่วคนใหม่คะทุกคน เมื่อสามสหายนะคะ ได้เดินทางมาถึงเมืองหลวง ก็ได้เข้าไปพัวพันกับการต่อสู้แย่งชิงอำนาจ ระหว่างหอลมพิรุณโปรย กับตึกหกหุ่นครึ่งค่ะ สองสำนักใหญ่แห่งยุทธภพ ที่กำลังมาคุฝุดๆ เรียกว่าโดนรับน้องเขาแบบเต็มๆเลยทีเดียว และนั่นก็เป็นเพียงก้าวแรกนะคะ ของการได้เรียนรู้โลกที่แท้จริง ที่ความดี ความเลว ปะปนกันจนยากที่จะตัดสิน เจ้าก้อนหินน้อยและสหายของเขานะคะ จะสามารถพิสูจน์ตนในความเป็นมนุษย์ที่แท้ได้หรือไม่ และจะมีใครก้าวไปสู่ความเป็นฮีโร่แห่งยุทธภพ ดังที่เคยหวังตั้งใจไว้ไหม ก็ต้องไปติดตามกันละค่ะ เห็นว่าผู้กำกับเรื่องนี้นั้นนะคะ ก็คือคุณหลี่มู่เกอนะคะ ที่เคยฝากฝีมือให้ผู้ชมประทับใจกันมาแล้ว จากเรื่องตงกงตำหนักบุรพานั่นเอง มีหน้าล่ะคะ ภาพตัวอย่างกับงานเบื้องหลังที่ถูกปล่อยออกมานั้น โอ้โห production ดูทั้งเทพและเท่มาก ยายขอปักหมุดไว้ก่อนเลยค่ะเรื่องนี้ ยังไงก็ต้องไม่พลาดเด็ดขาด ถ้ายังไงใครสนใจเหมือนยาย ก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ มีข่าวสารอะไรใหม่ๆ ยายจะรีบอัปเดตทันทีค่ะ บ๊ายบาย